โอ้ยพลทหารเรือศัตรูอยู่ไหน
อุ้ยมาแล้ว
โอ้ยอยู่ข้างๆเองนี่หว่าไอ้เหี้ยกูยิงเลยกูยิงเลยยิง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 กูยิงเลยกูได้คิวแล้วกูยิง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 เฮ้ยใครขับเรือชาร์จไอ้เหี้ยกูยิงเรือยิงเรือยิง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 
โอ้ย ใหญ่ โอ้ แล้วพลทหารเบโบ
ยิงปืนใหญ่มันยิงปืนใหม่มันพลทหารเมโบใครขับ
อีก ทำไม
เรือว่าขับโคตรควายเลยไอ้เหี้ย
ไม่ยิง แล้ว ลายปืนใหญ่ก่อนมันจะได้ยิงเราไม่ได้
กูทำลายห้องเครื่องทำลายห้องเครื่องมันจะได้เป็นเป้านิ่งต่อไปก็ทำลายปืนใหญ่ทำลายสวยสวยเอาเฮ้ยใครขับเรือวะเปลี่ยนตำแหน่งปืนใหญ่
เอาใครครับ
ทีนี้เราก็ยิงเรือเล็กมันเรือยิงเรือเล็กมัน
เฮ้ย
พังไป
อู้
พังไป
เรียบร้อย
พังไป
คือยิงเลย
ต่อไปยิงใต้เรือยิงเข้า citadel มาเลยยิงเข้า citadel มาเลย
เฮ้ยเรือรั่วแล้วเรือรั่วแล้ว
เรือรั่วแล้ว
เออ
เยี่ยมไปทำลายห้องเครื่องมันจะได้ขับไม่ได้โหเราทารุณมากเราทารุณสุดๆ
แวว
ยิงยิงกูยิงชนเลยโอ้ยแหมเผลอเลย
เฮ้ยเรายิงไม่พักเลยว่ะ
ไม่พักไม่พักไม่ปล่อยให้ reload ไม่ปล่อยทั้งสิ้นมึงว่าเราชนะไหมวะกล้อง
ไปเป้าไปเป้า เรือเขาจะ
ไอ้อะเรือล้อแม่งแบบไม่ได้รับความเสียหายเลยว่ะ
ก็ได้รับอยู่นิดนึงกล้องกูว่าเราได้เรือลำเดิมว่ะเรือ
กูแค่มีส่วนในการให้ยศ
เมโบมาปะ
เราโคตรควายเลยโอ้โหได้ลำเดิมเลยกล้อง
เออคราวหน้าไปกินอีก เรือเนี่ย เบื่อไม่อยากได้เรือเหมือนมันเหมือนเรือยางเลย
เรืออ้วนอ่ะ เรือสตูอยู่ไหนเรือสตูอยู่ไหนเอาอยู่ตรงนั้นนี่วะรายงานพลปืนใหญ่ทุกคนนี่เฮียยิง
เฮ้ย เข้า
ไปหนึ่งเลยเหรอ
ตาย ตายตายตายมึงกล้องเล็งปืนใหญ่ก่อนตอนนี้เราต้องเล็งปืนใหญ่ให้เขาเกิดความสับสนแล้วก็ทำให้เขาไม่มีปืนยิงเราหลังจากนั้นเรายิงไปที่ cockpit ของเขาเพื่อให้เขากลายเป็นเป้านิ่งหลังจากนั้นเราจะยิงที่ citadel ของเขานี่คือแผนการ
มึงใจเย็นก่อนวัยรุ่น Roblox
ไว้เรายิงตัว
กูคือผู้อำนวยการไม่กูคือนายพลอัด มึงต้องเรียกกูหรือมึงจะเรียกกูว่านายพล
เออไอ้เหี้ยเบียวนะ
tekxnine ก็ได้ มายิงกล้องเราต้องรีบยิงที่ cockpit ของมันเพื่อให้เรือมันกลายเป็นเป้านิ่ง
อ่ะกูว่าเรายิงถล่มมันยับเลย ไอ้เหี้ยมึงดูดิไอ้เรือเราแม่งอะไรก็ไม่รู้
เรือเราโคตรซาเวดอ่ะมันมีการยิงสวนกล้องมันยิงสวนได้เพราะว่ามันยังสู้เราได้เราต้องรีบยิงถล่มมันกล้องโอ้ยกัปตันเมโบรายงานด้วยสถานะเรือฝั่งนั้นเป็นไงบ้าง
ตอนแรกมันเล่นแบบ
เป็นเหี้ยอะไรเลย
เละรั่วแล้วรั่วแล้ว
มันรั่วแล้วเหรอบอกได้เลยว่าเรือลำนี้อันตรายมากยิงยิงยิงใครมันเล่น
อาหาร
missile วะ missile แม่งโคตรมันอ่ะโอ้ย
ปืน
กูสแปมไอ้เหี้ยใครเกิดโดนกูยิงหมดเลยเหี้ยกูสแปม
คนปืนใหญ่ไม่มันเล็ก โอ้ยเหี้ยมันเหลือแต่โค้งอ่ะ
เอ้ยทำไมกูรู้สึกมันจมเร็วจังวะ
ไอ้ยมันเหลือแต่โค้งแล้วเว้ยอ่ะเหี้ยมึงดู
เรายิงมันให้มันวันนี้จะมี คนตายที่ทะเลเยอะหน่อยกล้องมึงไว้นะไปยิงมันดิ
ไอ้เหี้ยว่าเห็นมันลงน้ำแล้วมันเจ็บไหม
เฮ้ย
นะ
ทำไมลงน้ำ
ห้ามไปได้
มึงเป็นทหาร
แล้วถึงเจ็บ
ปะไอธรรมศาสตร์อ่ะ
เรือภาษาเหี้ยโดนน้ำแล้วเจ็บ
ห้ามไป
มีอีลอนมาด้วยไอ้เหี้ยไปกล้องสีส้มเหมือนเดิมเรือส้มจะเป็นเรือลำไหนนะเราจะเป็นเรือที่มีเฮลิคอปเตอร์มั้งว่า
อ้าวเรียบร้อยเรา
ไม่อ้าวแล้วทำไมมันไปเขียวอะกล้อง
บอกให้เราเลือกเรือเขียวไง
เอ้ากูบอกไปส้มอะไรมึงเนี่ย
ได้น้องตอนนี้ช่างมันแล้วเป็นศัตรูแล้วน้อง
เป็นศัตรูกันแล้วมึงกับกูยิงเลยกูเปิดฉากเลย
จะโอน เออ
เฮียคำใบ้โคลาโบไลเลนเจอร์อันต่อไปลูกผู้ชายพันดี
ฮะมึงจะไปไหนไอเรือ
แหม แต่ง
โอ้ยปืนเอาหัวปืนใหญ่กูแตกแล้วพลปืนกูหายไปไหนหมดเนี่ยแล้วใครขับเรือกูเนี่ย
โอ้ย
แล้วมัน
เย็นแม่งค้างไม่หยุดเลย
ทำไม
ตกไปเลยตกไปเลย
ขยับไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยใครมันขับเรือกูว่าเรือกูชนใครขับเรือกูวะไอ้เหี้ยโคตรโง่เลยขออนุญาตเลี้ยวหัวเรือ เป็นกัปตันชั่วคราวเอาล่ะเราอยู่ในตำแหน่งที่เรียกได้ว่ายิงได้แล้ว มันทำการเปิดฉากยิงเลย
เอ้า
เอาไปละ
โอ้ยไปยิงเรือโก โอ้ยเหี้ยเรือจะร่วนแล้ว
โคตรบ้า
อ๋อเฮ้ยเรือพวกมึงหายไปไหนวะเอ้ยออกไปจากระยะการมองเห็นนะเอ้ามึงมาสปอนตรงนี้นะ
แย่แล้วเรือรั่ว
เอ้ยทำไมอยู่พวกมึงถึงมันนี่วะ
เฮ้ย โอ้ย
โอ้ยมันอะไรวะเนี่ย ยิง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 
โอ้ย
ว้ายิงปืนใหญ่แตกเลยเว้ย
ไปเกี่ยวเมาทะเล
ไปเวทหารเรือ
เมาทะเล
เป็นทหารได้ไงวะเนี่ย
<laughs>
ทหาร ซื้อใบประกอบอาชีพทหารมาจากลาซาด้าแน่เลยเฮีย
เอ้าเฮ้ยใครไอ้เหี้ยไอ้กล้องมึงสลายชีวิตมายิงกูเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูดำน้ำยิงเลย
เหี้ยก่อนตายแม่งมายิงกูไอ้เหี้ย
ได้ต่อไปที่ทหาร โอ้ยไอ้เหี้ย เนี่ยหอดขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยพลทหารไม่มีกำแพงป้องกันปืนใหญ่จะยิงอีกเหรอกล้องกูว่าเรือมึงไม่ค่อยดีวะ
ไม่ดีมากเลย
หรือว่ามันจุดต่ำสุดของ
กูไล่ยิงเลยกล้องกูไล่ยิงเลยกล้อง
Oh, hi, Mark.
ว้า
เออ
กล้องมึงเรือจมอะ
อย่าลาบเลย เราฟังนี่กันดีกว่า My name is ฮะ My name is who My name is
ฮะ จิกจิกจิกเอ้ยแม่งมันไหวเฮียโอ้ยไอ้เฮียกูบ้าเกมจัดอะกูเล่นไป49 win เลยเหรอกูบ้าจัดอะ49 win ไอ้เฮีย Heavy Cruiser กล้องกูจะมอบภารกิจให้มึงเข้าไปเจาะเรือของศัตรูให้ได้
อ่า My name is what My name is who My name is Ticket Ticket Lim Kelly My name is what My name is who
เดี๋ยวควบคุม ผมอาจจะไม่ได้แล้วต้องควบคุมปืนใหญ่ก่อน
ยิงปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่ตอนนี้ปืนใหญ่มันยังไม่สามารถเข้าในระยะการยิงเราได้รีบยิงรีบยิงรีบยิงกล้องกูขอให้มึงช่วยจัดการใน RPG ตรงนั้นดิรีบยิงรีบยิงรีบยิงไอ้ เหี้ยปืน ใหญ่ 3 หัวของมันเนี่ย
No it hard to remember
เออสวยโอ้ยไม่มีใครขับเรือเราอีกแล้วไอ้เหี้ยกูขับเองก็ได้ Full ahead
He love
เอามึงจะขับเอาเชิญเหี้ยโคตรบ้าโคตรบ้าโอ้ยโคตรดูเดือดโคตรดูเดือดเฮ้ยใครขับเรือวะเฮ้ย
เย็นแล้ว
เฮ้ย ทำไมมันไม่ตายวะ
Yeah.
อัดมันเล็งมันเล็งเพิ่ม
ใครขับเรืออย่างนี้ไวะไอ้เหี้ย
อุ้ยอัดมันเข้าเรือมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยงั้นเราก็บุกเรือนบ้างสิวะโอ้ยโอ้ยทหารว่ายน้ำไม่ขึ้นน่ะเฮ้ยกูกำลังจะตายจากการจมน้ำเฮ้ยหยุด
โอ้ย เป็นหลักเลย โอ้ย
ว้า
กินอัด
เรือเราค่อนข้างเจ็บนะกล้องเราต้องรีบแก้เกมด่วนกูอยากจะรู้จริงเลยใครมันขับเรือกูไอ้เหี้ยกูพยายามจะยิงมันให้ระเบิด
Remember เกมแนว Dark Souls กูอยากเล่นมาก
นะทำไมไม่ระเบิดสักทีวะใครคุมปืนใหญ่มันช่วยยิงมันให้ระเบิดสักทีเด้ตอนนี้รีบทำลายปืนกับคนก่อนกล้องเรากำลังจะสถานการณ์เราโอเคตอนนี้เราสถานการณ์ดีแล้ว เราแก้เกมมาได้ดีมากเพราะงั้นเราต้องรีบทำลายปืนแล้วคน เดี๋ยวพวกอย่างอื่นมันก็จะพังตามมาเองเข้าใจไหมกล้องพังปืนใหญ่มันก่อนเร็ว
โอ้ย
แล้วก็คน RPG ด้วยไอ้เหี้ย
ปี
ว้า ฮะเรือเราจมงั้นเราต้องรีบยิงให้มันจมแล้ว เฮียกูมีเฮียนี่มากล้องไอ้สัตว์ดูในมือกูเฮีย
เพื่อนฝั่งมันจมก่อนเราอ่ะ
สวย
หรือเปล่า
เวลากล้องตอนนี้กูกำลังหันหัวปืนใหญ่ไปที่มันกูกำลังทารุณมันอย่างสุดซึ้งเอ้ยสวย
เอ้ย เออกูเพิ่ง